สวัสดีครับ มาแล้วช่องหมาแมวชาแนลนะครับ มาเบิ่งโตเกียวนี่ครับ โตเกียวเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ ตื่นเช้าขึ้นมา เช้าๆ เดี๋ยวมาเบิ่ง เห็นทองขาวน้อยเพิ่นเฮ็ดหยังน้อนะ นี่ทองขาวน้อย อันนี้แมวนี่สิอยู่ข้างหลังครับ ชุดนี้ ทองขาวกำลังเฮ็ดหยังน้อ อีกผู้หนึ่งครับ พุ้น เห็นแล้ว นั่น โตมีครับ นั่นพุ้น โตมี โตเกียว ทองขาวเฮ็ดหยังน้อ ทองขาว อ้าว นี่ยูกิก็มาพุ้น ยูกิอยากให้ลูบท้อง นอนหงายท้องให้ลูบ เอาลูบให้เพิ่นจักหน่อย อุ้ย มีแฮงในละนะ เอ้ย สบาย เพิ่นมักมานอนให้ลูบท้อง คันเห็นมาข้างหลัง มาหลังบ้านเพิ่นนะ โตเขียวก็อยากให้ลูบคือกันนะ มีแต่พากันอยากให้นอนให้ลูบ อันนี้ยูกิ ตัวลายๆ ยูกิ ตัวส้มๆ คือโตเกียว ยูกิเป็นเอื้อยใหญ่ นั่น ทองขาวเพิ่นเฮ็ดหยังวะ เพิ่นเล่น ว่า โอ้ย ว่า อันนี้คือทองขาวครับ เพิ่นมาหลังหมู่ น้องสุดท้องมาหลังหมู่ รองจากนะครับ โตมิ โตมิมารองสุดท้าย โตเกียวมาผู้แรก อันนี้คือแมวอยู่นี่ประจำครับ คือออกลูก พ่อกับแม่อยู่นี่ พ่อกับแม่บ่อยู่แล้ว พ่อกับแม่เพิ่นได้มาออกลูก ได้มาเลี้ยงเพิ่นแต่น้อยแต่น้อย ชุดนี้ ตัวนี้ครับ ยูกิกับยูโกะ บ่จักไปไสบ่ฮู้ เพิ่นเข้าป่าอยู่ นี่คือแมวเลี้ยงมาแต่น้อย มาอยู่ตั้งแต่เกิดพร้อมพ่อพร้อมแม่ แต่ว่าอีกสามตัวเป็นแมวที่จรมาครับ โตเกียว ทองขาว โตเกียวนี่มาตอนอันโอลิมปิกโตเกียว ก็เลยได้ชื่อโตเกียว อันโตมินั่นก็มาก็หลังจากโตเกียวประมาณเดือนหนึ่ง ก็เลย แล้วก็ลายคือกันกับอันยูมิ ยูมินี่เป็นพี่น้องกันกับยูกิตัวนี้ครับ ยูกิตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นลายคือกันกับโตมิ ยูมิ ยูมิอันเสียไปจักไปไสครับ ไปหลายปีแล้วบ่กลับบ้านจักเทื่อ จักเป็นตายร้ายดีจั่งใด ก็เลยตั้งชื่อให้เพิ่นคล้ายๆ กันว่าโตมิ สิได้จำได้ มื้อนี้ทองขาวเพิ่นสีขาวก็เลยตั้งชื่อให้เพิ่นว่าทองขาว นี่แหละครับ เพิ่นกำลังหยอกกัน เพิ่นกำลัง ความสุขเพิ่น ช่วงนี้อยู่บ้าน ตื่นเช้ามาบ่ทันออกไปไส ทองขาว เพิ่นเล่นของเล่นเพิ่น นี่แหละครับ ความน่ารักของเพิ่น กลางคืนเพิ่น อันชุดนี้สิบ่ได้อยู่นอนในบ้านครับ ปล่อยอิสระ ปล่อยอยู่กลางคืน จักเพิ่นสิออกไปไสแหน่ สามตัวนี่ ถุงเงิน ถุงทอง กับกิมจิ นอนอยู่บ้านครับ นอนมีในกลางคืน เลี้ยงแบบปิด บ่ให้ออกไปไส นี่ครับ ยูกิ ยูกิเอื้อยใหญ่หมู่ เคยหนีออกจากบ้านไปเป็นปีครับ ยูกินี่ ไฟไหม้ป่า บ่มีหม่องอยู่เลยกลับมาอยู่บ้าน หลังจากนั้นบ่เคยไปไสอีก มันก็ตั้งแต่ไฟไหม้ป่านี่บ่หนีจากบ้านจักเทื่อ อยู่แต่บ้าน เฝ้าบ้านอย่างเดียวแล้ว เหลือสองนี่แหละครับ แมวที่มาอยู่นำตั้งแต่สร้างบ้าน เหลือสอง มียูกิกับยูโกะ ยูโกะบ่ใคร่อยู่บ้านดอก จักเพิ่นไปไส เพิ่นสิมากินอาหาร แล้วก็หนีไปอยู่นอนอยู่ไสบุ มาแหน่ มาโดนๆ เทื่อมา แต่ว่าบ่หาย ไปๆ มาๆ ยูโกะ มื้อคืนก็มาอยู่ ไปเบิ่งยูมิ ยูมิ นี่ครับ ยูมิ ยูมิ โอ้ย บ่แม่นโตมิ บ่แม่นยูมิ นี่ครับ โตมิ คือกันกับยูมิ ลายคือกันเลย โตมิ โตมิทำหมันแล้วครับ เพิ่นบ่ใคร่ถืกกันดอกกับยูกิ คันพ่ออันบ่อยู่นี่ไล่กัน ไล่ฆ่ากัน พ่ออยู่ก็นั่นอยู่ บ่ใคร่กัดกัน มาเบิ่งสองนี่หยอกกัน เอ้ย ความสุข พวกน่ะ โตเกียวก็หยอกน้องดี น้องก็มักอยู่กับโตเกียวนี่ ทองขาวนี่ ขาดกันบ่ได้ ผู้เอื้อยนี่สินอน มีแต่สินอนให้ลูบท้องเว้ย ผู้เอื้อย หวด หวด บู๊ย ทองขาว หวด คัก โอ้ย อันนี้สินอนให้ลูบท้องอย่างเดียว โอ้ย โตเกียวกับทองขาว บ่ หยอกกัน สงสัยเพิ่นอิ่มอยู่มั้ง กลางคืนไปหาล่ามา ล่าหนูล่านกกิน เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพากันไปนอนเด้นี่ ไปละ บู๊ย โตมิหลบๆ อันยูกิ เพิ่นบ่ค่อยถืกกัน เพิ่น อ่ะ เอาส่ำนี้ครับ คลิปนี้ มื้อนี้ ไว้ติดตามกันใหม่ครับ คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องหมาแมวแชนแนล สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีสบายดีครับ